B20N แสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของเกราะต้นแบบที่มีต่อร่างกายของเธอและคาเร อัมไม่กังวลโดยบอกว่าเธอพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อด้านมืดตั้งแต่เกิดแล้ว B20N บอกว่าเขาจะเป็นคนรับใช้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนตลอดไป จนกว่าจะสิ้นสุดหน้าที่ของเขา อัมบอกว่าเธอจะหันเหความสนใจไปที่การจู่โจมสาธารณรัฐใหม่ แต่โดยที่ไม่ทันตั้งตัว เธอสั่งให้ยิง hyper cannon ซึ่ง B20N ก็ถ่ายทอดคำสั่งไป อย่างไรก็ตาม ลูกเรือที่สะพานเดินเรือได้รับการแจ้งเตือนจากเซนทรัลบล็อก B25 ว่าแหล่งพลังงานของปืนใหญ่ถูกขโมยไป ถ้าไม่มีมันพลังของพวกเขาก็ไม่สามารถยิง hyper cannon ได้ B20N ชี้เห็นว่ามีเพียงฝาแฝดเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงห้องแหล่งพลังงานได้อามองข้ามสะพานเดินเรือ Star Destroyer ฝั่งตรงข้าม และพบว่าคาเรหายไป ในขณะที่ B20N สงสัยว่าคาเรไปอยู่ที่ไหน อามก็รู้ได้ทันทีว่าเขานั่นแหละต้องขโมยมันไป